สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 นะครับเอาวันนี้มีฟุตบอลทำการแข่งขันเพียบเลยครับเดี๋ยวเราไปเน้นกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปกันนะครับก็หน้ากล้องเรามีมาฝาก 3 คู่แล้วก็มีตัวที่เน้นๆคัดๆมาใน special 1 และ 2 นะครับก็ติดตามกันต่อได้ในกลุ่มของเรากลุ่มกระแสไทยลีกแอดไทย33โดยเฉพาะคู่ไทยกับฟิจินะฮะติดตามกันได้ที่ special นะไปดูกันที่คู่แรกครับ ตี 1:45 นาทีจะเป็นนัดแรกกลุ่ม E นะก็จะเป็นบัลแกเรียนะครับเจอกับสเปนบัลแกเรียเจ้าบ้านช่วงหลังผลงานไม่ดีเลยครับไม่ชนะใครมา5เกมติดซึ่ง5เกมนั้นก็คือเสมอ2แพ้3ล่าสุดอุ่นเครื่องก็แพ้กรีซไป0-4ผลงานในบ้านครับ5นัดหลังชนะ1เสมอ3แพ้1เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นทิโซราคิสนะครับรับมีซิคิมัสฮาเซียดิกอสแล้วก็มาโวปานอฟนะครับทีนี้มาดูมิดฟิลด์จะมีโรต้านะครับซีโอปิสมีมัวซาคิติสนะครับเพลคัสแล้วก็บาคาเซส ทีนี้แนวรุกครับของทางด้านบัลแกเรียเนี่ยใช้หน้าเป้านะครับก็คือโรอานิดิสนะครับเป็นศูนย์หน้าจากพานาทิไนกอสนั่นเองนะครับทีนี้มาดูกันที่ทีมเยือนกระทิงดุสเปนกันบ้างนะครับสเปนเนี่ยเป็นรองแชมป์เนชั่นลีกก็แพ้โปรตุเกสไปในรอบชิงหลังก่อนหน้านั้นไม่แพ้ใครมานานมากแล้วนะครับเกมเยือนก็เช่นเดียวกัน เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นซีมอนนะครับแนวรับมีมินกูซ่านะครับมีเรนอร์มานฮุสเซนแล้วก็คูคูเลล่านะครับมิดฟิลด์จะเป็นเปรดี้นะครับซูไบเมนดี้ฟาเบียนลุยส์นะครับมีแนวรุกอย่างยาเมานิโก้วิลเลียมแล้วก็โอยาซาบาวนะครับการพบกันของคู่นี้เจอกันมา3ครั้งสเปนชนะ2เสมอ1ล่าสุดเจอกันมาในเกมกระชับมิตรต้องย้อนไปเมื่อปี 2002 เลยซึ่งเป็นสเปนที่เฉือนชนะไป1-0 วันนี้ หน้าเสือเนี่ยเขาให้สเปนมาครับชนะ2ลูกขึ้นไปนะครับผมมองว่าเกมนี้บัลแกเรียเล่นในบ้านก็จริงนะแต่ศักยภาพเป็นรองสเปนเยอะนะครับสุดท้ายผมเชื่อว่ากระทิงดุสเปนจะบุกขวิดได้ตามเป้าครับเชียร์ไปที่สเปนน่าจะชนะขาดได้ในเกมนี้ครับ คู่ถัดมาตี 1:45 นาทีเป็นกลุ่ม G กันบ้างนะครับเนเธอร์แลนด์ทีมจ่าฝูงของกลุ่มนี้เจอกับโปแลนด์ทีมอันดับ3เนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ผลงาน5เกมหลังชนะ2เสมอ2แพ้1ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะมอลต้าไปถึง 8-0 ในศึกฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับซึ่งพวกเขาลงแข่ง2นัดแล้วก็ชนะรวดนำจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ผลงานในบ้านต้องบอกว่าไม่แพ้ใครมา5เกมติดชนะ3เสมอ2เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเฟกเคนนะครับแนวรับมีวันเดอร์เวนเวอร์จิลฟันไดนะครับมีเดอร์ไวมีดุมฟิสมิดฟิลด์จะเป็นเฟงกี้เดยองนะครับจัสตินไคเวิร์ดกาเวนแบกแล้วก็แนวรุกเป็น ซาวิซีมอนนะครับกักโปแล้วก็เมมฟิสเดปาย ทีนี้มาดูโปแลนด์กันบ้างครับลงแข่งไป 3 เกมชนะ 2 แพ้ 1 มีอยู่ 6 แต้มนะครับล่าสุดคัดบอลโลกก็บุกแพ้ฟินแลนด์ไป 1-2 เกมเยือนผลงานโดยรวม 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ไม่ค่อยดีครับในเกมเยือน แล้วก็เป็นการแพ้มา 3 เกมติดแล้วสำหรับโปแลนด์นะครับเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นสกอร์ลูฟสกี้นะครับแนวรับมีสกีปาเซกนะครับเบอร์นาเรกคีวีออส่วนมิดฟิลด์จะเป็นแมตตี้แคชนะครับซิมาสกี้บาทอสซีริชโมเดลซาเลสกี้นะครับส่วนแนวรุกจะเป็นสวีเดลสกี้จับคู่กับเคียสตอปเปียเทคนะครับการพบกันของคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังนี่เป็นเนเธอร์แลนด์ชนะไปถึง 4 เกม แล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับซึ่งล่าสุดเจอกันมาในยูโร 2024 ก็เป็นโปแลนด์ที่แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไป 1-2 วันนี้หน้าเสือเขาให้เนเธอร์แลนด์มาครับชนะเกิน 1 ประตูขึ้นไปแล้ว 2 ขึ้นไปนะครับผมมองว่าช่วงแรกอาจจะอึดอัดนะแต่เนเธอร์แลนด์เล่นในบ้านเนี่ยก็ยังเชื่อใจได้ผมว่า 1 ประตูมีแน่ๆลุ้นประตูที่ 2 ได้ครับสำหรับอัศวินสีส้ม ทีนี้มาปิดท้ายกันที่ 01:45 น.เป็นกลุ่ม A นัดแรกนะสโลวาเกียจะเจอกับเยอรมนีนะครับสโลวาเกีย 5 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ล่าสุดอุ่นเครื่องก็แพ้อิสราเอลไป 0-1 เกมนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ 5-4-1 ผู้รักษาประตูเป็นโรดักนะครับแนวรับมีกิยอมเบอร์มีมิลานสเกอร์เนียนะครับซัตกาแล้วก็เคเมตรวมไปถึงโฮชอฟสกี้นะครับตรงกลางมีออนเดดูก้านะครับฮักโกแล้วก็เบโรนะครับรวมไปถึงทุปต้าส่วนหน้าเป้าใช้เป็นโบเซนิกนะครับเน้นรับไว้ก่อนสำหรับเกมนี้ในขณะที่ทีมเยือนอย่างอินซีเล็กเยอรมนีครับ5เกมหลังผลงานชนะ1เสมอ2แพ้2คือช่วงหลังอาจจะไม่ดีแต่ว่าเจอแต่ทีมใหญ่ๆนะก็ล่าสุดแพ้ฝรั่งเศสไป 0-2 ในเนชั่นลีกนะครับเกมนี้ประเดิมสนามในเกมแรกคัดเลือกฟุตบอลโลกจัดเต็มแน่ๆนะเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเทอร์สเตเกนนะครับมีดาวิดรอมนะครับมี โรบินโคชนะครับโจนาธานทาโจซัวเคมิสนะครับตรงกลางปาสกาลกอสมีกอเรสกานะครับอเดเยมี่โบเทลเมตแล้วก็พับโลวิชหน้าเป้าจะใช้เป็นฟังเคิร์ดนะครับการพบกันของคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสโลวาเกียชนะ 2 แพ้ 3 ล่าสุดเจอกันมาในยูโร 2016 ก็เป็นเยอรมันที่ชนะไป 3-0 ไม่ได้เจอกันนานครับคู่นี้วันนี้หน้าเสือเขาให้เยอรมันมาครับชนะ 1 ประตูขึ้นไปผมมองว่าศักยภาพของเยอรมันก็ดีครับแต่ว่าช่วงหลังแม้ว่าจะแพ้มาเยอะหน่อยแต่ว่าก็เจอทีมใหญ่วันนี้น่าจะมีโอกาสเรียกความมั่นใจนะเชียร์ไปที่อินซีเล็กเยอรมันลุ้นประตูที่ 2 ครับ นี่ก็คือ ทั้งหมดของวันนี้ของกระแสไทยลีกของเราอย่าลืมนะครับนอกจากหน้ากล้อง 3 คู่แล้วเรายังมี special อีก 2 คู่เป็นตัวที่คัดมานะก็สามารถตามกันต่อได้ในกลุ่มของเราครับกระแสไทยลีกแอปไทย33เป็นภาษาอังกฤษฝากไว้ด้วยครับ